ชมลมหนาวแล้ว ป้าก็มาชมน้ำมันเย็นใส่กันเลย โอ้ บรรยากาศดีดี ดูสิเนี่ย ลมหนาวกำลังพัดใบไม้ปลิวไสวล่อลมอยู่นะคะ ว้าว โอ้ บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง ที่นี่สวนชมจันทร์เด้อจ้าเด้อ นี่ลองลงมาที่นี่ก็จะเห็นน้ำพุที่ยังไม่ขาวใส ยังไม่สะอาด เพราะว่ามันยังไม่ได้ล้างนะคะ แต่ว่าก็มีน้ำพุให้เราดู ก็ถือว่าบ่อนี้ยังใช้ได้อยู่ ระบบไฟนะคะ ระบบไฟระบบน้ำยังใช้ได้ เพียงแต่น้ำมันยังดำอยู่ แต่ดำนี้มันก็เป็นตะไคร่น้ำหน้าฝน มันไม่ได้สกปรกนะคะ ไม่ได้มีน้องหมา ไม่ได้มีอะไรลงไปเล่น แต่เขาดำเองตามธรรมชาตินะ แต่ตอนนี้ก็น้องหมา เมื่อก่อนนี้น้องหมาชุดสีดำๆนั่นชอบเล่นน้ำ แต่กลุ่มนี้กลัวน้ำหมดเลย ไหมทองตั้งแต่ตกน้ำตอนเล็กๆนั่นก็พาลูกกลัวน้ำกันหมดเลย แล้วไม่ชอบลง ป้าเคยพยายามฝึกให้ว่ายน้ำตั้งแต่ตอนเล็กๆนะ ลูกของไหมทอง แต่ไม่มีใครชอบสักตัว แต่กลุ่มสีดำนี้ไม่ต้องบอก ลงเองเลย ลงเล่นเองเลยนะคะ ตอนน้องอินดี้ น้องคอฟฟี่ แล้วก็น้องนินนี่นั่นเนาะ แต่ตอนนี้กลุ่มของไหมทอง สตรอง สมาย กังฟูนี้ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบลงเล่นน้ำ <sighs> พูดแล้วก็คิดถึงเด็กๆ คิดถึงน้องสตรอง น้องกังฟูนะคะ ไปอยู่กับตาแมว ก็เหลือน้องไหมทอง น้องสมายอยู่ที่นี่นะคะ ต่อไปจะพยายามไม่ให้ไหมทองมีน้อง สงสารนะคะ ถ้าเขาออกมาเยอะๆ เราก็เลี้ยงไม่ไหว แล้วสงสารไหมทองต้องเจ็บด้วยนะคะ ก็เลยพยายามฉีดยาคุม จะไม่ให้เขามีน้องนะคะ โอ้โห เป็นต้นทุนแห่งวัน ต้องเรียกว่าเป็นต้นทุนแห่งวันที่เราจะต้องทำงาน แต่วันนี้ความจริงวันจันทร์นี้เป็นวันหยุดของป้าลุง ใช่ เราคงจะได้ทำ ปกติแล้วคงจะได้ทำสวน ได้ดูแลสวนกันทั้งวันนะ เวลาที่ป้ากับลุงลุยสวนก็จะลุยทั้งวัน แต่ว่าคุณลุงก็มีการจะต้องเตรียมตัวเดินทางพรุ่งนี้ด้วย ก็คงจะได้ทำตั้งแต่ช่วงเช้านี่แหละ ลุยสวนเฉพาะช่วงเช้านะคะ คงไม่ได้ทำทั้งวัน ป้าเองก็ต้องเคลียร์งานเตรียมงานของป้าเยอะเหมือนกัน เนาะ ไม่มีวันหยุดหรอก แต่บางทีถ้าป้าเคลียร์เตรียมตรงนั้นเสร็จแล้วป้าก็จะต้องลงมาที่สวน มาทำ มาดูมาตัดแต่งอันไหนที่ป้าพอจะทำได้แบบเนี้ย ต้นบัวปทุมมานะเนี่ย บัวปทุมมานะคะ ที่มันเหลืองแล้วแบบนี้ป้าก็จะต้องมาตัดออกนะคะ ถ้าเหลืองแบบนี้แล้วแสดงว่าหัวก็แก่แล้ว รอดแล้วก็อาจจะ แต่ไม่เสี่ยงดีกว่า เอาให้เขาเหี่ยวแล้วก็แห้งลงดีกว่า เอาให้เหี่ยวแห้งลงเลย เดี๋ยวมันจะไม่ฟื้น ให้เหี่ยวให้แห้งลงเลย ก็จะมาตัดแต่งด้วยเหมือนกัน บางทีอันไหนพอทำได้ป้าก็จะทำ เหมือนเมื่อวานนี้ป้าทำกลุ่มโน้น ป้าทำกลุ่มกระถางตรงโน้นนะคะ มัดเฟื่องฟ้าขึ้น แล้วก็มัดพวกกลุ่มกล้วยไม้ดินสเลเตอะไรป้าก็ตกแต่งอยู่ทางโน้นนะคะ แล้วก็กระถางกล้วยไม้ทางนี้ด้วย ป้าก็ทำไปเยอะอยู่เมื่อวานนี้ โกยดินออกจากอ่างบัว แล้วก็ต้องโกยอีกหลายๆ อ่างอยู่นะคะ เพราะว่ามันตื้นเขิน มันตื้น <coughs> โอ้ อาการไอก็มาพร้อมกับลมหนาวด้วยเด้อ ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ FC พี่น้องผองเพื่อนลูกหลานที่น่ารักทุกท่าน ลมหนาวมาแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพ ทำร่างกายให้อบอุ่น แต่ตอนนี้ป้าใส่เสื้อกล้าม มาสัมผัสลมหนาวแรกของปีนะคะ ป้าก็เลยใส่เสื้อกล้ามเท่านั้นเอง มันเย็นได้ใจจริงๆ บรรยากาศก็เลยดีดี เดี๋ยวป้าต้องไปอบอุ่นร่างกายก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ชมสวน ให้ดูความสวยงาม ดูความน่ารักของน้องไหมทอง แล้วก็คุณลุงด้วย คนขยันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ